สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วนะครับ ไปทางหาดใหญ่นะครับ ไปทำงานก่อสร้างสักสองอาทิตย์นะครับ ถึงจะกลับ รีวิวทิ้งท้ายไว้ก่อนนะครับ หัวนี้เป็นหัวรุ่นใหญ่เลยครับ มีแต่หัวนะสภาพสวยมาก ติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะแต่ตำหนิเยอะนะครับตัวนี้ เดี๋ยวอธิบายแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้ volume เร่งได้อย่างเดียวนะครับ ปุ่มอื่นๆกดไม่ได้เลยนะ ปุ่มไหนก็กดไม่ได้ นะ เร่งได้แต่ volume อย่างเดียว ต้องใช้รีโมทนะครับ ตัวนี้ ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันต่างๆนะครับ ต้องใช้รีโมทควบคุม นะ เราต่อไว้ทางช่องวิดีโอนะเสียบทางด้านหลัง ลดเสียงเร่งเสียงตัวนี้เป็นตัว ตัวกลางนี่ปรับ อี คิว นะปรับเสียงต่างๆนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวข้างบนนี่เปลี่ยนเปลี่ยนโหมดนะครับ เปลี่ยนช่อง ไปที่ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ต้องใช้รีโมทแทนนะครับ ปุ่มหน้าเครื่องกดไม่ได้ เทปเปิดฝาได้ทีดีก็เปิดได้อุปกรณ์ก็อยู่ครบหมดเลย สภาพใหม่มากนะครับ แอล บี ที เอ็กซ์ บี สี่ สี่ เค นะครับตัวนี้ ต้องใส่สู้สิบสองนิ้วนะครับ ถึงจะดังดีมากนะเดี๋ยวมาลองฟังเสียงทางด้าน ต่อเป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธไว้นะครับ
แฟนจ้าแฟนแฟนอายเจ้าไปไหนล่ะ ลืมไล่นาหอมเกรียมกระเทียมแห้งแล้ง อาชีพเคยทำเจ้าเปลี่ยนหรือไรลำไยดาแลน สาวเนื้อแน่นแฟนอายลืมชายเว้าวอน เสียงพินก้องแส่สองเสียงซึ้งเสียวซาน วันสงกรานต์ชาวบ้านออกมารำฟ้อน ลำเจียกก็มีริจีก็มาแม่ขนตางอนไม่มีขวัญอ่อนคำลาเจ้ามาหาย ไป เสียงซึ้งก้องเมื่อมองไม่เจอน้องลา ข่าวเขาว่าคำลาเจ้าถูกพาหาย ไอ้หนุ่มเมืองกรุงมันมุ่งหมายมองว่าพาน้องไป ไปอยู่บ้านใหญ่ไฟสีทิ้งพี่ให้มอง ลืมไล่ยาผ้าเหนือเคยทอเสื้อใส่ หลงของใหม่ลืมอายเคยเป็นคู่สอน ไอ้หนุ่มภาคเหนือมันต้องร้องไห้หัวใจร้อนร้อนสาวเหนืออ่อนบ้านอายเจ้าขาย ตัว
ครับตัวนี้เสียงดีมากนะครับต้องใส่สู้สิบสองนิ้วนะครับถึงจะดังดีนะตู้ของเขาสิบสองนิ้วเลยนะครับ ปุ่มกดอะไรไม่ได้เลยนะต้องใช้รีโมทมีรีโมทให้นะครับ ท่านใดสนใจอ่ะ ก็สอบถามได้นะครับ สภาพตำหนิเยอะนะครับอย่างที่รีวิวเลยนะครับและขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ